ข่าวสุดท้ายครับคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าทำเช่นเดียวกันครับ นี่แหละครับเป็นภาพที่นักท่องเที่ยวนะครับได้มีการบันทึกเอาไว้เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงของกลางดึกแล้วก็แชร์กันไปตามโลกออนไลน์นะครับเป็นคลิปนะครับจำนวนความยาว 2 คลิปนะครับ2คลิปเนี่ยก็ 30 กว่านาที 30 วินาทีนะครับเป็นคลิปนะครับสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยกำลังทำกิจกรรมบริเวณชายหาดนะครับป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตไม่คิดว่าใครเนี่ยจะมาเห็นแล้วก็ไม่สนใจสายตาใดๆนะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับโดยหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีการเร่งนะครับในการตรวจสอบเรื่องนี้เพราะกลัวว่าจะสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในทางที่ลบแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยเพราะว่าต่างชาติสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้บริเวณชายหาดโดยไม่ผิดกฎหมายก็สอบถามกันไปมานะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าตองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการติดตามนะครับสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิง3คนนี้มาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ